ตัวเนี้ยไม่เคยชนหนักหรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะหนูบอกก่อนปี 64 แต่ไมล์แค่แสนเดียวเองค่ะถึงปีจะน้อยกว่าแต่ว่าสภาพนี่ไม่ต่างกันเลยค่ะคันนี้เนี่ยหนูบอกเลยว่ามันยังเป็นใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยตรงเนี้ยแบบดีๆอยู่เลยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยและแถมเป็น10น็อตด้วย
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ KUM รถบรรทุกมือสอง
วันนี้นะคะรถเข้าใหม่ค่ะเป็นคู่แฝด10ล้อหัวลากนะคะถึงปีจะต่างแต่สภาพไม่ต่างเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นแบรนด์อะไร ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ HINO Victor 500 314 แรงม้าค่ะปี 64 นะคะตัวนี้สวยๆเลยพี่สีหัวสวยสวยทุกอย่างตัวนี้ไม่เคยชนหนักหรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะหนูบอกก่อนและตัวเนี้ยค่ะมาอยู่ที่ 130,000 เองนะคะถ้าเทียบกับปีนะคะปี 64 แต่ไมล์แค่แสนเดียวเองค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยสวยมากไอ้ตัวเนี้ยยังแบบดีๆอยู่เลยนะพี่ คือสภาพคือเหมือนใหม่เลย ปี 64 เองแค่ 2 ปีเท่านั้นค่ะถ้าลูกค้าแบบอยากมาชมของจริงอ่ะมาชมได้ที่ KUM ได้เลยนะแล้วจะบอกไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น10น็อตด้วยค่ะตัวเนี้ยหนูเปิดราคาอยู่ที่ 1,950,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเป็นราคาที่รวมเช็คช่วงล่างถ่ายของเหลวด้วยนะคะ10ล้อคันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ มาคันนี้ต่อเลยค่ะคันนี้เป็น10ล้อหัวลาก HINO Victor 500 314 แรงม้าปี 62 นะคะถึงปีจะน้อยกว่าแต่ว่าสภาพนี่ไม่ต่างกันเลยค่ะคันนี้คันนี้นะคะจะเลขมาอยู่ที่ 310,000 เลยค่ะ 310,000 แต่เป็นปี 62 ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะโดยปกติแล้ว10ล้อเขาจะวิ่งปีละแสนค่ะพี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยหนูบอกเลยว่ามันยังเป็นใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยตรงเนี้ยแบบดีๆอยู่เลยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยและแถมเป็น10น็อตด้วย10น็อตนี่คือแบบเรียกว่ารุ่นใหม่ๆเลยนะคะสวยมาก คันนี้นะคะหนูเปิดราคาอยู่ที่ 1,720,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 1,720,000 นี่รวมราคาเช็คช่วงล่างถ่ายของเหลวค่ะราคานี้คือดีมากไม่แพงเลย สำหรับใครที่สนใจทั้ง2คันนี้นะคะสามารถทักมาได้ที่เพจ KUM รถบรรทุกมือ2หรือโทรได้ที่เบอร์ 0813739793 ได้เลยค่ะ
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์